เออใช่เยอะ อากาศยามเย็นที่แสนจะชื่นใจ แอนนา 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 มาทำอะไรตรงเนี้ย แม่บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวโดยไม่บอกกับแม่นะ
เผื่อมีใครเห็นฟ็อกนะคะ เขาอาจเก็บมันไว้
แอนนารู้ไหม แม่คิดว่าฟ็อกมันคงจะหลงทางนะลูก
ฟ็อกซ์ไม่หลงทางค่ะ
แอนนาจ๊ะ ฟ็อกซ์คงไม่กลับมาแล้วล่ะ
แม่ว่างั้นเหรอคะ
อืม มาลูก อยู่นี่นะลูกนะ คุณฮอเตเตอร์ คุณฮอเตเตอร์ คุณฮอเตเตอร์คะ ขอรถพยาบาลด่วนค่ะถนนเฟอร์ลิสหมายเลขสามสิบเอ็ด
กาแฟไหม
ดีเยี่ยมเลย อุบัติเหตุรถเมล์นั่นเขาสันนิษฐานกันว่า พวกหนูเข้าไปกัดสายเบรกขาด ไม่ใช่